ท้าวสามน ได้เตรียมจัดหาคู่ให้พระธิดาทั้งเจ็ด สร้างความตื่นเต้นดีใจให้กับพระธิดาทุกองค์ ยกเว้นรจนา
นี่เสด็จพ่อหาคู่ให้เราแล้วเหรอเนี่ย
เป็นอะไรเหรอจ๊ะลูกรจนา
ฮะเสด็จแม่
เป็นห่วงเรื่องคู่ครองเหรอจ๊ะเสด็จพ่อของลูกพูดถูกแล้วละจ้ะลูกของแม่สมควรจะมีคู่ครองแล้วเชื่อเสด็จพ่อเถอะนะจ๊ะ
แต่ว่าเสด็จแม่
ลูกของแม่เนี่ยทั้งสวยทั้งน่ารักกิริยามารยาทก็งดงามคนที่ได้ลูกเป็นคู่ต้องเป็นผู้ชายที่โชคดีที่สุดในโลกเลยละจ้ะ
แต่ลูกยังไม่มีโอกาสได้รู้จักคนที่เสด็จพ่อจะเลือกมาให้ด้วยซ้ำไปนะเพคะ
แม่เชื่อว่าคนที่พ่อของเจ้าเลือกมาให้ต้องเป็นผู้มีชาติตระกูลสูงส่งมีความรู้ความสามารถสมกับเป็นคู่ครองของลูกแน่ๆ
แต่ถ้าลูกไม่ได้รักคนที่เสด็จพ่อเลือกมาแล้วเพคะเสด็จแม่
ถูกต้อง ใช่แล้ว จริงด้วย นั่นสิ พี่ก็มัวแต่นึกอยากจะให้ลูกๆเป็นฝั่งเป็นฝากันสักทีจะได้ครองบ้านเมืองแทนพี่แต่พี่ลืมนึกไปว่าลูกๆของเราก็คงอยากจะหาคู่หาคนที่ถูกใจกันเอง
เดี๋ยวจะเป็นข่มเขาโคขืนที่กลืนหญ้า มันจะเป็นการไม่ดีนะเพคะเสด็จพี่
เอาอย่างนี้ดีไหมมนทาพี่จะไม่จับคู่ใครให้ลูกอีกแล้วแต่พี่จะเรียกประชุมเจ้าชายทั้ง101 7หัวเมืองมาให้ลูกเราเลือกคู่ได้ตามใจชอบลูกต้องถูกใจแน่
เมื่อเสด็จพี่เห็นดีหม่อมฉันก็ตามพระทัยเพคะเพราะเสด็จพี่เปรียบเสมือนช้างเท้าหน้า
อ๋อน้องก็เป็นเสมือนงาช้างใช่ไหมล่ะพรุ่งนี้เช้าพี่จะรีบส่งสารเรียกประชุมด่วนเลย ท่านอมาตย์มากันครบหรือยัง
ครบแล้วพะยะค่ะเดี๋ยวขอจดก่อนวาระการประชุม
นี่ ที่เราเรียกประชุมกันในวันนี้เราประสงค์จะให้ธิดาทั้ง7เลือกคู่ครองพวกเจ้ารีบส่งสารผ่านอินเทอร์เน็ตไปยัง101
เรื่อง
7หัวเมืองหากเมืองใดมีเจ้าชายรูปงามอย่ารอช้าให้มาพร้อมกันที่นี่ถ้าลูกเราชอบใจเจ้าชายจากเมืองใดข้าจะยกให้ได้ครองคู่กัน
ขอเดชะฝ่าบาท
มีอะไรท่านอมาตย์ว่ามาสิ
เนื่องจากว่าพระองค์ทรงพูดหวัดเหลือเกินจดไม่ทันมีเครื่องถ่ายเอกสารไหมพะยะค่ะ
ฮะ เครื่องถ่ายไม่มีแล้วเขียนให้มันเร็วๆสิ
พะยะค่ะเขียนให้เร็วพะยะค่ะยิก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  ยิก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 
<laughs> ทีนี้ละลูกสาวทั้ง7ของเราจะได้ขายออกสักทีละ
ถ้าหากเมืองของท่านมีโอรสรูปงามอายุภายใน30 พรรษาอย่ารอช้ารีบมาที่เมืองสามนด่วนถ้าพระธิดาของเราชอบใจโอรสของท่านก็จะยกให้เป็นคู่ครองทันทีโอกาสนี้มีครั้งเดียวเท่านั้นหมดแล้วหมดเลย
ลูกอาบู
มีอะไรละเสด็จพ่อซัดดำ
เจ้าดูดิท้าวสามนจะให้พระธิดาของพระองค์เลือกคู่รู้หรือเปล่าล่ะ
แล้วไงล่ะเสด็จพ่อ
เฮ้ยโง่จริงแล้วว่าแกล้งโง่ถ้าหากว่าเจ้าได้ธิดาท้าวสามนมาเป็นคู่เนี่ยเมืองสามนนครก็จะตกเป็นของเราพรุ่งนี้จะต้องรีบออกเดินทางไปเมืองสามน นั่นดูทำเหยเสียบุคลิก
อุ้ยเสี่ยวป้าลืออยู่ไหนวะ อ่ะอุ้ยเสี่ยวป้า
ฮ่า อุ้ยเสี่ยวป้า来了啊！จ้า ว่านี่ฝึกกังฟูอยู่
ไอ้จ๋า
มีอะไรเหรอซาเล็กเตียอุ้ยเสี่ยวป้ากำลังอ่องเพลีย
ลือรู้ไหมอ่ะอุ้ยเขาสามองค์เจ้าเมืองสามองค์นะจะให้ธิดาทั้งเจ็ดของพระองค์เลือกคู่ เตรียมพร้อมไว้นะว่าจะผ่านหรือไปรู้ตัวนะ
เฮ้ย โอ้ยวัน Daddy เห็นวงสวิงไทเกอร์ไหม Daddy
อย่ามัวแต่ตีกบรีบเก็บข้าวของเตรียมออกเดินทางเร็วๆพระธิดาท้าวสามนจะเลือกคู่แล้ว
โอ้ ว่าท้าวสามนให้เลือกพระธิดาโอเคไอไป โอ้จะต้องย้ายเซ็นเซอร์แล้ว
น้องสาวเขาคอกีเราสวยมาก เห็นแล้วน้ำลายไหล
ท่านหยดย่อยสารจากเมืองสามมนเมีย
โอ้ เอาเสร็จหนึ่งโอ้อร่อยอร่อย
ทีนี้เก็บค่ามุง100เก็บดอกย่อยๆ150
อับดุลเอ้ยอินี่ท้าวสามนให้เลือกพระธิดาสนใจไหม
เฮฮาชาเสด็จพ่อลืมหมด
อินี่ดอกเบี้ยไม่ต้องนับแล้วแต่งเนื้อแต่งตัวไปเลือกคู่กันดีกว่าแล้วค่ะอับดุล เหล่าเจ้าชายจากเมืองต่างๆเตรียมพร้อมที่จะไปเลือกคู่ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ติดตามชมสังข์ทองในตอนหน้านะครับ